อืม
มี
วันนี้จะพาครอบครัวไปลอยกระทงครับที่หน้าบ้านเจ้าของเลยอ่างหน้าบ้านเจ้าของเนี่ยครับ
เชี่ย
<laughs> เดี๋ยวถามลูกชาย วี
จะ มันละ
ไปไปไหมไปลอยไหม
เบี้ยง ปังแบบนี้
ไปป่ะ
แล้วก็จะได้ยิน
ฮะไปไหม
เบี้ยงปัง
โอ้ลูกชายว่าไปครับ
ไป
อ่าลูกชายเล่นเกมอยู่บ้าน
อี
อ้าวสาวๆพากันไปเออ
อีอีบีฮะ อีบี
อ้าวไป ไปเลยไปเลย อืม ไปจะพาลูกไปลอยแล้วครับเดิน ไปไม่ไกลครับ อืม ไป ไฟแช็กไฟแช็กเอามายัง เออไปไป
มาแล้วพ่อ อุ้ยกล่องเราอยู่เนี่ย
อืม
แม่รอด้วย
รอลูกด้วยลูก พลอยรอลูกด้วยพลอย เออเออเดี๋ยวค่อยไป นี่ไปมุมนี่พอดีนี่
พวกเราไปเดิน
นะ อืม วันนี้รถ เยอะ นี่ครับข้ามข้ามทางนี่ก็เป็นสระอ่างเก็บน้ำแล้วครับนี่
เดี๋ยวเราก็
นี่
แงะ
นี่ลูกสาว
โอ้มากเลยอ่ะที่แงะ
อืม อ่าไปลงลงไป แต่ตั้งใจอธิษฐานยังพลอยดูลูกเดี๋ยวพลอย เออ
ก็ลงไปนะคะ
อืม
อยากอยากขึ้น
เออ เออ ไปไป อืมอืม
ไปเชียง
อืม ลูกอ้าวเดินไปแล้วค่อยๆเด้อลูก อ่าอ่าจับจับลูกเด้อเด้อ จับลูกเนาะเออ
เออพ่อไปตรงนู้น
โมระวังเด้อลูกลูกโม เออ
พ่อหนูหนูได้ยินเสียง
เออเออ
น้องเมาลงไป
เออเออ
พ่อ
เดี๋ยวให้ลูกเอาเอาเอาของลูกลงไปก่อน
มามา
วางก่อนเออ เดี๋ยวมาต่อท้ายแม่มาต่อหลังแม่ หมูรักมันหมอเต่าหลังมันขี่โคตรด้วยนะ เออ เออ
ไม่มือมือพ่อ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อถ่ายก่อนเออ
พ่อ
อธิษฐานแม่มึงอธิษฐาน เออ
หนูให้มีพ่อเลยด้วย
เออเอานั่นนะกูว่าแล้ว เออเออไป
ของของจ้า
เอานี่มามา
ไปไปแล้วไปแล้ว เออ
เอ้ยของหนูไปแล้วเนี่ย
เออ
ของแม่ยังไม่ไป ของแม่ยังไม่ไปอ่ะของหนูไป
เออ ลอยไปแล้วกระทงลอยไปแล้ว เออ
ต้องปิดน้ำมันไม่ค่อย
เดี๋ยวขอตอนนี้ของของพ่ออธิษฐานดึง
หนูหนูขอให้พ่อ
เออ
เยอะๆ
เออ
ตรงนั้นน้ำตรงนั้นเลย เฮ้ย เฮ้ยไปสองคนเลย เฮ้ยเฮ้ยโมใกล้ฉันแล้ว เมื่อกี้นางเป็นทำไมเวอ
เอาเอา เอา
เร็วรีบถ่าย เขา
เอาเอา
ทำแบบนั้น
อ่าจะได้การเป็นปล่อยโคมแล้วนะครับ
ตู นี้นะคะ
นี่ ปล่อยโคม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ยัง
เอาแล้วปล่อยได้จะเวลาปล่อยแล้วปล่อยโคมแล้ว เออ
หนึ่งสอง
เออ
สาม
เดี๋ยวรอให้มันก่อน
นี่นะครับ เออ
อะไรอ่ะ ลงมาตรงแม่
เออ
มาส่งมาตรงพ่อดิ
เออ
มันไม่เห็นพ่อเลย
ขึ้นย่างขึ้นย่าง
ยังดู
เออเออ
นักตึงอยู่
ขึ้นแล้ว
เออเออ
เออ เฮ้ยอุ่นนิดหน่อย
เอา
เออ
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวก็โดนไฟจนได้ดอกว่านี่
เออ
มันเริ่มเปียกแล้วนะคะ
อืม
มา
เดี๋ยวให้มันอุ่นอีกจังหน่อย
อืม มาไฟฉายมาให้พ่อเร็ว
ตรงตรง
โม่ไฟฉายมาพ่อ
สูงสูงสูง
อ่ะพ่อ
อืม
จับตามมันน่ะ
อืม
ไปแล้วไปแล้ว เออ
เออ อืม
มันสูงเลยอ่ะ
ไปแล้วเด้อ ไปแล้ว ไปแล้ว
แม่ของหนู ไม่ใช่หน่อยวะ
ยิงโคมลงมาเลยยิงโคมลงมาเลยลัก เออ เออ
ไม่โดนเลย
เออเออ เออ เออ
เห็นน้องซาจำนำเนี่ย
ตาจับไหมตาไปไหนล่ะ
ให้พ่อจับมาแล้ว
เออ
หนูให้
เออ
ให้พ่อจับ
ยิงใส่ยิงใส่นี่ยิงไปนู่น
อืม
ใส่ทิ้งนี่ เออ
พ่อมาแล้ว
เออหมดเลย
ของหนูยังไม่หมด
เออหมดไปหมดเลย นี่แม่เห็นแสงป่ะแม่เห็นป่ะ
เห็น
มาแล้ว
เออยิงเอียงกล้องไว้เออเดี๋ยวยิงไปนู่นแม่ตามกล้องไปเอากล้องเทนไป เออ เออ เออ
หนูโดนทำงาน
หลายคนยังเออ เออเออ
นี่ไง
เออ เออ
ก็ได้
เออ เออจับอ่ะซาจับ
อุ้ย จับฉันเจ็บ
อ่า
แม่หนูให้ซาจับแล้วมันหมด
อืมอืม
จับ อย่ายิงต้นไม้
เนี่ย
จับเอาของฉันก็ได้อย่ายิง
สูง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 